สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่กับเจมส์สายชิวนะครับ ยังอยู่กับงานวัดจระเข้ไร่นะครับ มานำเสนออีกหนึ่งอูครับอำนวยการช่างครับ โอ้โห ต่อรถได้สวยครับ เป็นเอกลักษณ์ โดยทางอุ้มนี่เป็นเอกลักษณ์ของเขา โอ้โห สวยงามครับ สติกเกอร์ โอ้ สติกเกอร์ไม่เยอะแต่ว่าดูเด่นนะ แหม มาตอนที่ตอนที่เจ้าของไม่อยู่เนาะต้องขออภัย อาจจะไม่ทราบสเปค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูโดยรวมไปก่อนนะครับ งานพับ ให้ดูงานกันเอานะ ชอบก็จัดครับ นำเสนออีกหนึ่งอูครับ อำนวยการช่าง นี่ให้ดูทางอุ้ม นี่ เป็นไงครับทางอุ้มเขา ลันเลอร์ล่างก็ สิบเอ็ด ลูกครับ โซ่แมงป่อง ก็โซ่แมงป่องตอนนี้ก็ถือว่ามาแรงครับของค่ายเขา แต่ละอู่ก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม ปั๊มตัวนี้ น่าเสียดายไม่ ไม่มีคนอยู่เนาะ แยกปั๊มอีกตัวครับ ปั๊มมาปั่นตัวนี้นะครับ ปั่นหน้า นี่ครับ ปั่นหน้า สไตล์ท่อของทางอู่ แจ๋ว สิบสอง ตัวเดิน สิบสอง ก็มาตรฐานทั่วไปครับที่ใช้ใช้กันอยู่ครับ ใช้กันเยอะครับ โครงสร้างสแตนเลสทั้งหมดผมจะไม่ได้ขึ้นไปดูด้านบนนะทุกคน ก็อาจจะไปเร็วๆนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก ห้า แปด หก สอง นะครับ อำนวยการช่างครับ นำเสนออีกหนึ่งอูครับ อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ